ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉတေမႃးၼႄႁႃႈလွၵ်းၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႈလွၵ်းဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်ႁႃႈလွၵ်းႁၵ်းပိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႈလွၵ်းႁၵ်းပိတ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ <coughs> မၼ်းတေမီးတီႈၶႃႈယဵပ်ႇၼႆႉသွင်လွၵ်း อ่า มีกันในล็อก มีไก่ปุ่นล็อกเอาไผ่ปุ่นทางล็อกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวมีห้าล็อก ห้าล็อกหัก หาเนาะไข่หมื่นตัว S แต่มันงอมันมันโก้งฮะเนาะมันชื่อ ฮะ ตัว Z ปินผลอ่ะ <coughs> เนาะ เอาครับ ก็ มันได้เป็นห้าล็อก ปิด อ่า ฮาล็อกฮักปิด มีซึ่งหือเนี่ยเฮามาเฮ็ดเนียนร้อยอย่างดังนี่ฮะเนาะ ซึ่งว่าฮะตูเดเลเปอร์ไหน อย่าไปลืมกันที่สัจจะ เนื้อใจเฮาหลูมี หลูวนถึงอยู่ตาสีว่ากามญาณวิริยะ สติ ขันติ เยี่ยนกัน โหมจมเนี่ยจะได้มีไว้ตาสีเนาะ <coughs> เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในเฮามีเนยตูเนยใจเฮามันสติ ขันถีในลำลองหรือเปิ้นเนี่ยเนาะเอาค่ะ ก็ เปิ้ลจังไหนก็ เพราะว่า ขึ้นไหนก็ มันได้ปิดค่ะ ปิดขึ้น ค่ะเนาะ อ่าหนึ่งในมือในที่เป็น หนึ่งสองสามเตียนเอาค่ะซอก อ่า ปิดค่ะ นี่ค่ะมันได้พักค่ะเนาะ พักหนึ่งพักสองเตียน วักก็ไหล อ่าเตียนค่ะเนาะ อ่าแล้วก็มันได้ซอกสองหน้า หน้าเปียงกับหน้าหน้าเหลี่ยม หน้าเปียงหน้าเหลี่ยมนี่ฮะเนาะ อ่า พอยอมันได้ริมหลังฮะ มันได้ถีบ เมืองริมหลังนั้นมันตั้งปากป้าฮะนะ อะไรใจเน็บสือฮะนะ ป้อมนั่นก็บ่ที่เกียบก็ ดินหุ่ง ป้อที่เกียบแทงก็ เฮ็ดไหนฮะเนี่ยลงอ่ะเด้ๆฮะ เนาะ <coughs> ปากหลัง ถีบ วัดถีบยาวฮะ นี่ค่ะ ถอกค่ะ กระปุ่นมามันเด มันเดเอ่อ ผัดค่ะเนาะ ปัดในมันเดถอก เลือกเตียนนี่ค่ะเนาะนี่ค่ะเมืองถอกในปลาจีนคาที่กวางในอยู่ ปดเตียนในปลาจีนคาเปื้อค่ะ ถูกเตียงเด็กขยำก็โหค่ะก็มัน คาเห็นไหนก็ ก็โหคาป่นเอาค่ะเนาะ เอ่อที่ป่องมันกะ เฮ้ยขึ้นแห้งเลยก็ ปิดเขาขึ้น อ่าในหนึ่งสองสาม ที่ไหนครับ ปิดเขาขึ้น หนึ่งสองสาม อย่าไปที่ไหนกันนะอย่าไปปิดเขาขึ้นใช่ไหนไรฮะอันนี้ผมเอาเลยฮะเนาะ จะได้ปิดภาพในขึ้นมาตั้มกันเลย โทเขาค่ะ ข้างหลัง ถีบค่ะ ถีบค่ะ ถอก เตียนนี่ฮะเนาะ พอค่ะเข้ามา ฝึกจอมกันค่ะ ฮาล็อกฮักปิดนี่ฮะเนาะ มันเป็นปากกว่า นี่ฮะเนาะ <coughs> เพราะว่าปิดใน สูงก็คือว่าลีแต่นั่นฮะ กำเอาเตงมาเนี่ย ถูกลีปิดห้ามปิดห้า อยู่ดีเจอ เขาได้ปิดจีโคต่อไปตีนะเขาเอาซื้อแล้ว เพราะเขาสูงไว้อ่ะ ดีเหลือเขาพึกสูงไง พอ <coughs> ตื้อตั้งมันปันมันหลูเอาสูงไง ห้ามจางปิดสูงนั่นน่ะ ยอดเปิดนั้น อันเขา ไล่ปืนพีมาปียาวเข้าหึง ก้นก็ว่าหังคาปิดสูงนำเลยเนาะ ยอดเบอร์นั้น เพราะอำพูที่ป่องมัน เพราะไปได้ เห็นหูด้วย เขาอย่าไปล้ำขัดเลยเนาะ เพราะล้ำขัดมันปอกมันพิษเนาะ เขาค่ะ นำหนึ่งตึง เพราะไปได้อย่างด้วย อย่าว่ามันลึกมันตื่น เขาตึกหันผิวมันก็ให้เนาะ โอเค ปุ่นตาคลิป อ่าใน อี พี ใน อี พี สามสิบเอ็ด เขาคาตีย้อนลือไว้ไหนก่อนเนาะ สืบว่าตั้งหน้ามุงมอง อี พี สามสิบสอง เป็นหกล็อกเขาคามาตี นี่กัน เหยียบหกล็อกกว่าอย่างนะฮะเนาะ โอเค มือสูงตั้งเสียงฮะกิน